นั่นไงห่านมาแล้วจ้าเดนเห็นไหม จ้าจ้านางมาทักทายเลยนางมาหาหาแม่เลยอะ สงสัยคงคน คงเคยมีคนเอาอาหารมาให้เธอดูสิ นี่ไงคะห่าน เธอสวยนะเธอไม่มีเพื่อนเหรอฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันเอาอาหารให้นะคะเดี๋ยวนะลูกนะแป๊บนึง เดี๋ยวอีแม่ใหญ่อ๋อย แกะอาหารก่อนค่ะ เอาไหมอ่ะ อุ้ย มือนึงก็ถือโทรศัพท์ อีกมือนึงก็จะถ่ายเอาไหมคะอ่ะ อ่ะ มีมาสองตัวด้วยมีนกเป็ดน้ำด้วย อ่ะ นี่เธอมานี่เธอ เธอมานี่ กลับกลับกลับเอ้ยดูนี่เยอะเลย <laughs> นี่ อุ้ย ไอ้ไอ้ <laughs> มันไม่ยอมเว้ย <laughs> นี่ของเธอ เอ๊ มีเพื่อนมาเยอะเลย นี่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 แม่นางเกเร อย่าไปกัดเขา เอา อะโธ ดาดาดา ดูฮานี่กู นี่แม่นางเกเร ดูสิ กินไปลูกก่อนที่อีนางห่านมันจะมาแหบ เจ้าเร็วนี่เอาไป นี่ไง อืม ดูคุณนายห่าน คุณนายห่านขี้หวงมากเลยคุณนายห่าน ใครกินอาหารข้าไม่ได้เลย นี่มีอีกห่านห่านอีกสีหนึ่งมาด้วย มาดูอีห่านขาวอีห่านขาวมันห่วง น่านน่านมาอีกแล้ว มาเลยมาเลยลูกมาเลยอะ อืม กินไปเลย เห็นไหมอ่ะเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอีเจ้าถิ่นมาแล้ว <laughs> ดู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 อีเจ้าถิ่นเกเร <laughs> อีนางเกเร นี่มีห่าน แสงระยิบยิบยับเลยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ ขนมปังก็อร่อยด้วย อืม อีห่านเกเร <laughs> เอาไปพวกเอา โยนให้นางแล้วให้นางกินไกลๆนางจะได้ไม่มากวนตัวอื่น นู่นมีกาด้วย ก็อยากจะกินด้วย ลมแฮงมากพี่น้องเอ้ย เลยต้องตัดเสียงลมไปหน่อยนึงแล้วก็มาพากย์เอา ห่านตัวนี้มันขี้หวงอาหาร ต้องโยนอาหารให้มันกินไกลๆ แล้วหมู่ตัวอื่นถึงสิได้กิน